นะคะ แล้วกระบวนการกลไกการขับรถแรกๆก็ตื่นเต้นกันใช่ไหมเออใครที่ขับรถไม่เป็นน่ะนะคะโอ้โหบางคนตื่นเต้นน่ะนะคะเหงื่อออกมือเหงื่อออกนะคะแบบท่วมตัวนะแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอไปเรียนขับรถนะคะมันมีระบบระเบียบของมันนะคะและที่สำคัญที่สุดก่อนที่คุณจะนะคะไปอ่าไปสนใจสิ่งอื่นใดๆนะอ่าขอบคุณค่ะนะคะคุณซัมซุง เอ สิบสอง นะคะขอบคุณค่ะก่อนอื่นจะไปสนใจใดๆให้สนใจว่าถ้าใครบนโลกใบนี้ทำอะไรได้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันจงเชื่อมั่นอย่างนี้นะคะเชื่อมั่นอย่างนี้นะคะถ้าใครคนใดคนหนึ่งบนโลกนี้นะคะแสดงความสามารถใดๆจากหนึ่งสมองสองมือของเขาถ้าคุณสนใจที่จะทำแบบเขาคุณก็ทำได้เช่นเดียวกันมันก็เหมือนแบบขับรถอะนะคะดังนั้น